สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้ะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมแนวทางและกลับมาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหุ้น ฮั่งเส็ง รอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบห้าวันพฤหัสจ้ามื้อนี้เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมฮั่งเส็งมื้อนี้เนาะจะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจ้าวันที่ยี่สิบสี่วันพุธ ให้เข้าตัวใดแบบใดสิได้เข้าใจกันจ้าสำหรับแนวทาง หุ้นของเฮาจ้า สำหรับวันที่ยี่สิบสี่วันพุธเดือนหนึ่ง ฮั่งเส็ง เด่นรอบเช้าจ้าแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ เจ็ดและหกอ่ะมื้อนี้รอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือเจ็ดส้นเนาะจ้า สำหรับผลจ้า รอบเช้าบนออก หก แปดห้า หกแปดห้านี่ บนนี่ผ่านไปเราจะเด่นหกวิ่งรูดหกของเฮามาเด้อจ้าแต่ว่าอยู่หลักร้อยเราจะหกแปดตรงตรงอยู่หลักร้อยจ้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮาก็อยู่รอบบ่ายมาออกรอบเช้าได้อีกเนาะจ้าโอ้โหปังเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดของเฮาจ้าสองตัวล่างรอบบ่ายจ้าอ่ารอบเช้าจ้าสองตัวล่างรอบเช้าออกแปดเจ็ดจ้า จับคู่เข้าไปที่ เจ็ดแปดโอ้โหแต่ว่าเน้นพิษตัวนะจ้าสำหรับตัวเน้นกับขอตัวขออภัยหลายๆเด้อจะเน้นบ่เข้าเน้นเจ็ดเก้ามาเจ็ดแปด เด่นเจ็ดวิ่งลูกเจ็ดก็เฮามาจ้า สำหรับรอบเช้าจ้า สำหรับรอบบ่าย แปดกับเจ็ด วิ่งรูดจ้า ผลของรอบบ่ายบนคือเก้าแปดเจ็ดโอ้โหตัวเดิมค่ะพี่น้องจ้าแปดเจ็ดอยู่รอบเช้ามาออกรอบบ่ายได้อีกมากกันแบบตัวเดิมๆเนาะจ้า อ่ะเด่นเจ็ดชนเจ็ดของเฮากลับมาทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายเนาะจ้า อ่ะแปดเจ็ดเข้าไปที่เจ็ดแปดรอบบ่ายมาตัวเน้นเต็มเต็มโอ้โหเกินต้านจ้า เด่น เจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมาเด่น แปด วิ่งรูดแปดมาสำหรับ รอบบ่ายจ้า โอ้โหเลขเรียกเนาะจ้าเก้าแปดเจ็ดเนาะหาเก้ามาใส่คาดเก้าอีกตัวเดียวนะจ้า อ่ะได้ สามตัวบนเนาะจ้ะโอ้โหหรือว่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จับสามตัวนะจ้ะ เจ็ด อ่าเจ็ด แปดเก้า ก็ได้ สามตัวโต๊ดเนาะจ้ะหรือว่าแปด เจ็ดเก้าก็ได้สามตัวโต๊ดจ้ะโอ้โหปังจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้าสำหรับฮั่งเส็งมือนี่จ้า สองตัวล่างรอบบ่ายจ้า แปดเก้าจับคู่เข้ากันไปตรงๆโอ้โหนิยมเลขพี่น้องจ้าแปดเก้ามาตรงๆจ้า รอบ รอบบ่ายนี่ซื้อว่า สุดปังเด้งบนล่างอ่ะเด่นแปดวิ่งรูดแปด ของเฮามาจ้า อ่าสำหรับฮั่งเส็งของวันที่ยี่สิบสี่เมื่อวานตามนี้เลยจ้ะยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามแนวทาง ฮั่งเส็งกับแอดจอยด้วยจ้าถือว่าปังปังกันเลยที่เดียวจ้าโอ้โหมื้อนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่ตามนี่ถือว่าพลาดมากเนาะจ้าอ่ะ ยินดีกับคนติดตามอีกครั้งหนึ่งละกันเนาะจ้าโอ้โหมื้อนี้หวานหมูจะมาให้ เต็มเต็มขนาดนี้เนาะจ้าโอ้โหนานๆมาที่เนาะจ้าแบบนี้เนาะหาฝากตามต่อละกันจ้าฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบห้าวันพฤหัสมื้อนี้แนวทางของเฮาสิ มาตามสูตรหรือบ่สีปังให้คือจากมื้อวานนี่อีกหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้า เบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า สำหรับฮั่งเส็งมือนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ สี่และสามวิ่งรูดจ้า เลขเด่นของแอดมือนี้อาจสี่ เลขต่ำเด้อจ้ะ ฮั่งเส็งมักมาแต่ตัว ตัวเดิมๆตัวใหญ่ๆเนาะจ้ะมื้อนี้เลขเด่นค่อนข้างต่ำไปนิดหนึ่งเนาะจ้ะอ่ะรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งจ้ะจับคู่เด่นสี่วิ่งรูดสี่มี สี่เก้า สี่เจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่แปด อ่ะสี่แปดอยู่ท้ายเลยเนาะจะเห็นอยู่เนาะ เด่นสามวิ่งรูดสามจับคู่สามห้า สามเจ็ด สามห้าสามเจ็ดจ้ะ ตามด้วยสามเก้า สามหก สามแปด อ่าแอดจอยให้สามสี่คู่เด่นจ้า สำหรับรอบบ่าย หนึ่งศูนย์วิ่งรูดจ้าอือหือ จับคู่หนึ่งมีหนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดจ้า อ่ะนี่คือเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งรอบบ่าย เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จับคู่ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด คู่เด่นศูนย์หนึ่งจ้า อ่านี่คือรอบบ่าย เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนนะจ๊ะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบนะจ๊ะเมื่อวานนี่เข่าสามคู่รอบเช้าเข่าหนึ่งคู่รอบบ่ายเข่าสองคู่เนาะจ๊ะเน้นเข่าอยู่คู่เดียวคือรอบบ่ายแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะจ๊ะอ่าสำหรับรอบบ่ายมื้อนี้แอดจอยเขาเน้นอยู่ที่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สำหรับรอบเช้าจะขอเน้นอยู่ที่ สามเจ็ด สามเก้า สามห้า สี่หก สี่ห้า แนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้จ้ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า